สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวชม วัดศรีดอนมูล วัดเก่าแก่และงดงามแห่งหนึ่งในอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอลังการทางสถาปัตยกรรม และพลังศรัทธาที่อบอวลอยู่ทุกมุม เมื่อเดินเข้ามาภายในวัด สิ่งแรกที่สะดุดตาคือ วิหารหลังใหญ่ที่ตกแต่งอย่างวิจิตรด้วยศิลปะแบบล้านนา ผสมผสานกับความร่วมสมัย ภายในประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และคติธรรมที่แฝงข้อคิด ทำให้บรรยากาศดูทั้งศักดิ์สิทธิ์ และสงบในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือ องค์หลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่งดงามตระการตา เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ผู้คนเชื่อว่ามากราบไหว้ขอพรแล้ว จะพบความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะด้านความรุ่งเรืองและความสำเร็จในชีวิต นอกจากความศรัทธาแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นที่รู้จักในฐานะวัดสายมูชื่อดัง เพราะมีพิธีกรรมพิเศษอย่าง การลงนะหน้าทอง โดยครูบาน้อย เตชะปัญโย ที่หลายคนเชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม และดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต รอบๆวัดเต็มไปด้วยบรรยากาศร่มรื่น มีทั้งลานกว้างสำหรับประกอบพิธีทางศาสนา และมุมเงียบสงบ ให้ผู้มาเยือนได้ใช้เวลาภาวนา ใครที่อยากสัมผัสทั้งศิลปะ ความงามทางวัฒนธรรม และพลังแห่งศรัทธา วัดศรีดอนมูล ถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเชียงใหม่ครับ และนี่ก็คือเสน่ห์ของวัดศรีดอนมูล ที่ไม่ได้มีดีแค่ความงามของศิลปะ แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เติมพลังใจและศรัทธาให้กับทุกคนที่ก้าวเข้ามา